อ่า ทางผมขอประชาสัมพันธ์เรื่องบางเรื่องหน่อยใน Roblox นะครับ คือตอนนี้นักเรียนนายร้อยผมใกล้จบฝึกแล้วนะครับ ก็จะไล่เลื่อนยศจาก นักเรียนนายร้อยเป็นร้อยตรีนะครับ ก็นั่นแหละปีใหม่มีแต่เรื่องดีๆ ผมก็จะได้เลื่อนยศเป็นร้อยตรีแล้ว ผมรู้สึกโอเคมากเลย พอได้เลื่อนยศเป็นร้อยตรีผมจะได้มีอะไรให้ทำนะครับ โปรดติดตามเรานะครับ หลังวันเสาร์นี้ จะอาจจะมีอะไรให้พาไปทำในยศร้อยตรีครับ ก็แค่มาประชาสัมพันธ์สั้นๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็ขอฝากวันขึ้นปีใหม่ด้วยครับ แม้ว่ามันจะผ่านมาแล้ว แปด วัน แต่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่าผมไม่ว่าง แล้วประจวบเหมาะกับขี้เกียจทำ แล้วก็ไม่แล้วก็หมดไฟไปสักพักนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าขี้เกียจทำกับ YouTube อะไรพวกนี้ก็เลยหายไปนะครับ แล้วก็จะกลับมาแล้วกับหาคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่อาจจะไม่แค่ สองสี่เจ็ดห้า อาจจะเป็นเกมแนวเรือก็ไม่เกมแนวสงครามอย่าง Intelligence ที่วางแผนจะลง ก็ไม่ Horizon Blue ก็ไม่ไปพาทัวร์ในแมป Survival นะครับ ก็ฝากแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปผม